ในระบบ Purchase Order เมนู พี โอ Data Entry ที่หน้าต่างสำรวจราคา การบันทึกข้อมูลที่หน้าต่างสำรวจราคา เพื่อบันทึกการสำรวจราคาของสินค้าของผู้ขายนะคะ แต่ละรายที่เสนอราคาต่อบริษัท และเพื่อนำไปใช้ในการเปรียบเทียบราคาสินค้า ก่อนที่จะมีการสั่งซื้อสินค้าจากผู้ขายค่ะ มาดูวิธีการบันทึกข้อมูลสำรวจราคานะคะ เมื่อได้รับเสนอราคาจากผู้ขายเรียบร้อยแล้วนะคะ หรือมีการโทรสอบถามราคาจากผู้ขายแล้ว และมีการบันทึกข้อมูลรายละเอียดเกี่ยวกับสำรวจราคา ซึ่งวิธีการบันทึกข้อมูลนั้นจะเริ่มจากรหัสผู้ขายค่ะ สามารถคลิกลูกศรลงมาได้เลยนะคะ ว่าจะทำการสำรวจราคากับผู้ขายรายไหนนะคะ จากนั้นก็ทำการเลือกชื่อผู้ขายขึ้นมานะคะ และหลังจากนั้นโปรแกรมจะแสดงชื่อผู้ติดต่อขึ้นมาให้อัตโนมัติ ซึ่งจะได้มีการผูกเอาไว้แล้วกับรหัสผู้ขายนะคะ ต่อมาเลขที่เอกสารสามารถคลิกที่รูปคนวิ่งได้เลย เพื่อให้โปรแกรม Running เลขที่เอกสารให้อัตโนมัติค่ะ วันที่เอกสารโปรแกรมก็จะแสดงให้เป็นวันที่ปัจจุบันที่ได้มีการบันทึกข้อมูลนะคะ Approve พี อาร์ สามารถอ้างอิงเอกสารจากอนุมัติใบขอซื้อขึ้นมาสำรวจได้เลยนะคะ ว่าเอกสารที่มีการขอซื้อหรืออนุมัติใบขอซื้อใบนี้นั้นนะคะ ราคาที่ทำการสำรวจแล้ว เขาให้ราคาอยู่ที่ราคาเท่าไหร่นะคะ สามารถระบุราคาลงไปได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะ โปรแกรมก็จะคำนวณในส่วนของจำนวนเงินให้นะคะ และนอกจากนี้ยังมีในส่วนของรายละเอียดเพิ่มเติมที่ต้องทำการบันทึกข้อมูลนะคะ หากต้องทำการบันทึกในส่วนของส่วนลด ก็สามารถระบุข้อมูลลงไปได้เลยค่ะ ว่าเขาลดให้หรือผู้ขายลดให้เท่าไหร่นะคะ ซึ่งก็จะเป็นในส่วนของส่วนลดท้ายบิลค่ะ จากนั้นนะคะมาดูในส่วนของแท็บ More แท็บ More ก็จะมีรายละเอียดในส่วนของรหัสกลุ่มภาษี ประเภทสินค้านะคะ ซึ่งในส่วนนี้ก็จะได้จากการตั้งค่าเริ่มต้นในระบบ Enterprise Manager อยู่แล้วนะคะ รหัสสถานที่รับของ หากจำเป็นต้องมีการบันทึกข้อมูลนะคะ ก็สามารถกรอกข้อมูลลงไปได้เลยค่ะ Incoterm ก็สามารถระบุเงื่อนไขลงไปได้เลยนะคะ รหัสแผนก รหัส Job จะเป็นการระบุข้อมูลเพื่อเรียกดูรายงานแยกตามแผนกแยกตาม Job อยู่แล้วนะคะ และนอกจากนี้ก็จะมีส่วนของช่องเคลียร์ หากต้องการยกเลิกการสำรวจราคา ก็คลิกที่ปุ่มเคลียร์ได้เลยนะคะ จากนั้นนะคะมาดูในส่วนของแท็บ Description ค่ะแท็บ Description ก็จะเป็นแท็บให้แสดงหมายเหตุเพิ่มเติมนะคะ ซึ่งก็จะมีหมายเหตุสามารถระบุข้อมูลลงไปได้ที่แท็บ Description นี้นะคะ และเมื่อทำการระบุข้อมูลครบถ้วนเรียบร้อยแล้ว ก็สามารถคลิกที่ปุ่ม Save เพื่อเป็นการบันทึกข้อมูลใบสำรวจราคาค่ะ และนี่คือตัวอย่างในการบันทึกข้อมูลที่หน้าต่างสำรวจราคาในระบบ Purchase Order ค่ะ